สวัสดีครับ ก็วันนี้มาลุยกันต่อนะครับสำหรับอ่าซีรีส์ ซุปเปอร์ลีกครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้เกมที่ สิบเจ็ด นะครับ มีคิวไปเยือนอินเตอร์มิลานครับ ก่อนจะรับชมคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตารางคะแนนนะครับ ตอนนี้ยูไนเต็ดเราขึ้นมาอยู่อันดับสี่แล้วนะครับ ผมตามหลังบาเยิร์นมิวนิกอยู่แค่สองคะแนนนะครับ คือผลงาน สามสี่ เกมเนี่ยดีขึ้นนะครับ เป็นทีมที่ยิงประตูมากที่สุดนะครับในลีกนะครับ สามสิบเอ็ด ประตูนะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยตามหลังบาเยิร์นอยู่สองแต้ม ส่วนอินเตอร์มิลานครับ ตกไปอยู่อันดับแปดครับ มี ยี่สิบห้า คะแนน เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ย สังเกตไหมครับว่าคะแนนมันไล่กันมากเลยนะครับ เนี่ยคะแนนมันไล่กันมากเลย อาจจะร่วมไปถึงอันดับสิบได้ ก็ต้องมาดูอีกทีนึงครับ อ่ะ ไปลุยกันเลยครับ เจอยอดทีมแห่งอิตาลีครับ เดี๋ยวจัดแผนกันนิดนึงนะฮะ อ่า ยูไนเต็ดที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ เป็นยูไนเต็ดหลังสี่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ฟิตเหรอ ตัวสำรองล่ะ อ๋อ โยโรอยู่ข้างบนอยู่นะ งั้นเอาโยโรเล่นก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ ลิซันโด มาร์ติเนส เดี๋ยวใช้ลิซันโดเล่นกับอูกาเต้นะครับ อูกาเต้พักก่อนแล้วกัน อ่ะ ผมว่าประมาณนี้น่ากำลังดีนะครับ เอาละตรงนี้เลย ประมาณนี้ครับ เอ้า มาทุสคุนย่าไม่ฟิตนะครับ รอเมสันเมาส์แล้วกัน อิบาโกนอฟ มาแล้วครับ ไปลุยกันเลย จัดมุมกล้องกันด้วยครับ โอเค ไปครับ ซานซิโร่ครับ ก็อ่าระดับการเล่นที่ผมปรับไว้ตั้งแต่ อี พี แรกก็คือเล่นแบบยากสุดเลยนะครับ หกดาว Professional แล้วก็ ตั้งกฎไว้นะครับ เอาเรดาร์ที่เป็นแผนที่ข้างล่างออกนะครับ ไม่ให้มองเห็นแล้วก็ ให้ เอ ไอ เปลี่ยนตัวให้นะครับ
Well, good afternoon, everybody.
เอาละครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับ
It is uh, terrific to have you along for our live coverage of this uh, eagerly awaited contest.
ชม ฟุตบอลซุปเปอร์ลีก ครับปีศาจ แดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นัดที่สิบเจ็ด
It should provide some terrific entertainment on
ไปเยือนอินเตอร์มิ ลานครับ วันนี้อยู่กับผมแอดมิน เพลินโซนทำหน้าที่ฝึกภาพบรรยายแล้วก็
what is turning into another imperfect afternoon.
เล่นในวันนี้ครับ
Can really get it wrong, and
ก็ เล่นผ่าน
they have warned us that there is rain on its way.
eFootball นะฮะ สองพัน ยี่สิบเอ็ดครับ จอยที่ ใช้เนี่ยจะเป็นของ
It shouldn't be quite enough in upsets meaningfully to impact on the game of football.
Red Dragon นะครับ Juno จี แปดหนึ่ง แปดครับก็เป็นจอยไร้สายออกใหม่ของ Red Dragon ครับ
There is a factor to be taken into consideration.
ก็ใครสนใจก็
Plenty of other factors, of course.
กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ
Principally, each side concern for the strengths of the other.
มาครับ เดี๋ยวเรามาดู กันครับว่า วันนี้เราจะมีโอกาสขึ้นไปเป็นจ่าฝูงหรือ เปล่า ผมเคยเป็นจ่าฝูงอยู่สามเกมแรกนะ
Colours of the Nerazzurri prevalent all around us.
ครับ อ๋ออินเตอร์มิลานครับ
This is the Giuseppe Meazza,
สามห้าสอง ครับ หน้าเป้าเป็นเตรามี่กับ
as we all
ลอตาโรมาติเนสนะครับ โอ้ โห วันนี้ตูรามตัวสำรองนะครับ
What do you, Jim, see making the difference here?
สามตู เป็นยาซอมเมอร์ครับ
Well, somebody I really like, Peter, is
ยูไนเต็ดครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับ เซสโกหน้าเป้า ซ้ายเมสันเมาส์ขวาเอมโมครับ ตัวรุกเป็นบูโน่ครับ ตัวรับเป็นลิซานโดมาเตกับไมนูนะครับ เซนเตอร์ฮาฟเนี่ย วันนี้ไม่ได้ใช้แม็กควายนะครับ ไม่ฟิต ส่งโยโรลงมาครับสามประตูเป็นเซนเนอร์ลัมเมนครับ ก็หวังว่าแผนหลังสี่ของแมนยูเนี่ยจะถูกถูกใจใครหลายคนครับ เกมเริ่มครับ เป็นเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ บุกจากซ้ายไปขวายูไนเต็ดเรามาในชุดแดง คอฮาลูคูครับ
Acerbi.
เปิดมาลูกนี้สเลฟสกี้โดนครับจังหวะ
Zalewski.
นี้
Gets it back.
จ่ายมา
Hoists it forward.
ฟอสเตซี่
Zalewski.
ซาเลซี่สเลฟสกี้ครับมาที่ฟาเตซี่ครับ
Manchester United have been mighty impressive away from home,
อาคันจี้ อาคันจี้นี่
in five.
เคยอยู่กับซิตี้นะฮะเปิดมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วแม่งแม่นด้วยครับเซเลนสกี้ ตรงกลางบาเลล่าโอ้โห มาครับเมสันเมาส์
They can break here.
ไหลมาสวยครับบูโน่แล้วยกเลยครับจังหวะนี้รู้กัน
Now,
รู้กันแล้วยิงเลยครับโอ้โห super save ครับซอมเมอร์
with the
ทักทายก่อนครับยูไนเต็ดเรา
Was a good run. The defence looked
ก็ซุปเปอร์ลีกเนี่ยก็คือ ทำเป็นลีกนะครับอ่าแล้วครับจังหวะนี้ก่อนยังไม่ต้องสนใจ เฮ้ยโอ้โหกระชากแรงเกินซุปเปอร์ลีกครับก็เป็นการจัดทีมยี่สิบทีมครับ
Held his position really well.
จาก ทุกลีกนะครับที่เป็นระดับท็อปมาเจอกันครับ
First control.
คือความยากเนี่ยที่ผมตั้งไว้คือ มันยากกว่า ยู ซี แอล เฟสลีกนะครับเพราะว่ามันยี่สิบทีมเลยจัดลีกกัน ก็แข่งกันทั้งหมดแบบเจอกันหมดนะครับ ทั้งหมดสามสิบแปดเกม
Now it's Mount.
มาแล้วครับจังหวะนี้ก่อนอื้อหือ
Intercepted, and that will
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนี่เกมที่สิบเจ็ดแล้วนะครับจะครึ่งทางแล้วนะครับเรายังคงอยู่หัวตารางอยู่นะครับ
made it clear.
ก็ตั้งเป้าไว้จะพายูไนเต็ดคว้าแชมป์นะครับรายการนี้ให้ได้
I think
หลังจากที่เคยเล่น ยู ซี แอล แมนยู ก็คว้าแชมป์ได้เอาเซสโกยิงก่อนเลยครับโอ้โห ติดเซฟยานซอมเมอร์ครับ
Oh, that's a sparkling save.
ก็เล่นไปภาคบรรยายไปนะครับอาจจะมีอรรถรสไม่เหมือนฝึกภาคบรรยายนะครับ บางทีก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดบ้างถ้ายิงไม่เข้าครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นอีก บริบทหนึ่งแล้วกันนะครับ มาครับเตะมุมครับอีเบ เปิดมาครับบูโน่เปิดโค้งมาลูกนี้ยังไม่ได้ลุ้นครับ
Is there, and he can get
ถึงบอลก่อนครับลูกชอไหลมา
surely.
แล้วแตะมาตรงนี้มัดท้ายเดินลิกยิงอุ้ยติดฉลับครับ เหมือนจะแรงด้วยนะครับลูกเมื่อสักครู่นี่ เหมือนจะเป็นลูกไฟเลยครับแต่ว่า ก็ยัง ไม่ตรงอ่าวจังหวะนี้เก็บได้ เอ้า
He felt that was going somewhere.
หลุดแล้วครับจังหวะนี้ไบรอันเอ็มเบอร์โมยิงงูชนเสาอีกครับโอ้โหเอาละครับระวังให้ดีนะครับอินเตอร์ เปิดมาแล้วเซสโก้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โห นำแล้วครับ หนึ่งต่อศูนย์ ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ ไม่ล้ำด้วยครับ เบนจามินเซสโก้ ของจริงไม่รู้ยังไงนะครับ อาจจะยิงได้น้อยประตูครับ
Simplicity itself.
แต่ว่า
Well, it's pretty damning on the part of that defence
ในซุปเปอร์ลีก ใน eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมยิงเยอะที่สุดในทีมแล้วตอนนี้
much time and space.
ยังไม่ได้เช็คเลยนะครับว่าผ่านไปครึ่งฤดูกาลเนี่ยใครเป็นดาวซันโวนะครับ
Brilliant setup.
แต่ที่แน่ทีมเรายิงไป สามสิบสอง นี่เป็นประตูที่ สามสิบสอง นะครับ
Puts him right up in
นี่ครับจังหวะยิงของเอเวอร์โมชนเสาแล้วนี่ครับเมสันเมาส์ คือจังหวะบูโน่เปิดนี่คือเห็นเลยครับ แล้วเซสโก้จิ้มเข้าไปลูกนี้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับขึ้นนำแล้วนะครับ
Manchester United draw first
สำหรับใครที่ถามว่า เล่นผ่าน
And that ought to be the trigger for
คอนโซลไหนก็คือผมเล่นผ่าน
entertaining game.
พี ซี นะครับ เป็น พี ซี แล้วก็ ตัวเกมเนี่ยเป็น eFootball นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ eFootball สองพันยี่สิบหก แหละครับ เป็น patch
Options.
เป็นตัวเกมเป็น eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แต่ว่าเป็น patch สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็คืออ่าย้ายตัวล่าสุดนะครับ มาครับ จังหวะนี้ต่อครับ
Flack after their previous result.
ก็อยากจะไปลองเล่น FIFA ดูนะครับ หรือ เอฟ ซี นะฮะ
For starters,
ยังไม่มีโอกาสได้ลองไปเล่น เอฟ ซี เลย
matters in trying to correct it.
ผมเป็น
Sticks.
อ่าคนที่ติดเล่นแล้วก็ติดตาม eFootball
Making something
หรือ เปส
by himself.
มานานมากแล้วนะครับ
See.
เอ้า แล้วพลาดเองครับ โอ้โห ยิงออก โอ้ จังหวะนี้เซสโก้พลาดเองครับ ต้องขออภัยด้วยครับ
Well, you can only
ลูกนี้ต้องเป็นประตูนะครับ แต่ว่า
standing up to his
ไม่คิดว่าบอลมันจะมาหาด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ โอ้โห จังหวะเขาทำพลาดเอง แต่ว่ายิงหักข้อมากไปหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ได้ครับแหมประตูที่สองนี่จะมาหลายครั้งนะครับ อาเซบี้ เอาแล้วครับ จ่ายกัน โอ้โหเลย pressing สูงครับ
Hardly anything between the sides.
คือผมคิดว่ายูไนเต็ดหลังสี่เนี่ย
Score
เหมาะที่สุดแล้วล่ะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับหลังสามเท่าไหร่ใน ปัจจุบันนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูตามผลงานกันไปครับ
strong for his opponent. Calhanoglu.
ของจริงอาจจะเล่นไม่ดีครับ ของจริงอาจจะฟอร์มไม่ดีแต่ว่า ในเกมเรายังดีอยู่ครับ
To get on the end of this.
เตะมุมครับจังหวะนี้ อ้าว ไปโดนผู้เล่นของอินเตอร์ออกนะครับ โอ้โห <laughs> สบายเลยครับ โยโรไหลมา
No, that's not the ball he wanted.
เอาละ ครับจังหวะนี้เราก็ยังได้ทุ่มอยู่ครับ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า นาทีครับ ยูไนเต็ดยังนำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ก็ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบไปก่อน บูโน่มาแล้วครับ บูโน่พลิกสวย เมสันเมาส์ โอ้โห เดฟลายครับ เตะขึ้นมา
Leaves it forward.
ยาซอมเมอร์ ซิเลนสกี้ เอาละครับ จังหวะนี้ อาเซบี้ โดน press แล้ว อื้อหือ เกือบไปครับ
Sommer sends that a long
อ้าวเดลิก แค่ สะกิดนิดเดียวเอง โอ้โห แล้วจ่ายแม่นด้วยครับ ลิซันโด มาติเนส คอร์สมาแล้ว
It's been levered clear,
ลูกชอ ไหลมา
and it's played forward.
เอ้า จ่ายเสียเองครับ
Played out to the right.
บาเลบ้าครับ ให้มาที่เซเลนสกี้ อ่าแล้วครับ สวยครับ ลูกชอให้มา ลิซันโด มาติเนส คือมันไม่มีเรดาร์แผนที่ข้างล่าง เราก็เลยจะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเอาออกไปครับ ไหลมาสวย สวยครับ แทงมา ลูกนี้เอ็มเบอร์โม โอ้โห จะยิงแล้วจังหวะนี้
Fernandes.
เอาละครับบูโน่บูโน่ซัดลูกนี้ครับ super save อีกแล้วครับ งานชุกเลยครับยานซอมเมอร์ อันนี้คือยิงอัดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้ ปั่นแรงสิ้นนะครับ
Really must have felt he had the measure of the keeper.
คือหลายท่านเนี่ยอาจจะ ดูผมเล่นมาก็อาจจะเห็นผมยิงปั่นโค้งบ่อย
How wrong he was.
แต่ว่าลูกนี้มันต้องยิงเลยครับ จังหวะเดียวเท่านั้น เอาละครับ เปิดมุมลูกนี้จากไบรอันเอมเบอร์โมครับ เปิดมาลูกนี้ย้อยเข้ามาเมสันเมาส์เอ้าบอลหายครับ
That has been clubbed away.
โยโร โยโรให้มาที่ลิซันโด
Martinez.
มาติเนสไหลมาสวยครับลิซันโดมาติเนสเปิดเข้ามาแล้วโขกเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับรับไม่อยู่ครับโอ้โห ลิซันโดมาติเนสครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่เปิดดีมากๆนะครับ ตัวริมเส้นทางกลับซ้ายเนี่ย
Fine goal, really efficiently done.
ชอกับมาติเนสเนี่ยจะ เปิดดีนะครับ
Well, look, it's it's all about the timing of the
โอ้โหแล้วลูกนี้ครับคือลิซันโดมาติเนสเกมนี้เนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ
Get it slightly
แต่ว่าดันขึ้นมาเปิดลูกนี้แล้วนี่ครับมง
Really was.
นี่ครับหมูมงลอดขานะครับโอ้โหยานซัมเมอร์ครับ
And no doubt he's hungry for more.
ไม่ไหวครับ สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนี่เหมือนจะง่ายเลยครับเกมนี้ คือถ้าใครดูมาเนี่ยผมมาชนะสามเกมแรกนะครับเปิดฤดูกาลมานะ
Manchester United a two-goal lead.
แล้วก็ แพ้หกเกมติด ถ้าใครได้ดูนะไม่ใช่หกเกมติดดิไม่ชนะใครหกเกมติดครับอันดับเนี่ยล่วงไปสิบ สี่ สิบห้าเลยครับเพิ่ง
At one nil, this contest was
จะมาชนะ สามสี่ เกมติดต่อกัน
point, now that it's got to two, mindsets are affected.
ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ อ่าครับมาต่อครับนูแซมาซาอุยแล้วเป็นบูโน่ซัดสลับเรียบร้อยครับโอ้โหสามต่อศูนย์ครับสกอร์ไหลลื่นครับโอ้โห
Will
เหมือนจะง่ายเลยครับเกมนี้โอ้โหลวนเลยครับกองหลังอินเตอร์ คือลูกนี้เห็นแล้วแหละว่าต้องตัดเข้ามาแล้ว cut back ยิงเลยครับลูกนี้ จริงๆ
Whose goal is that?
มีดวงด้วยนะเพราะว่าผมกดยิงไม่ดีนะ
Beautiful action and the dubious goal.
ผมกดยิงเบามากเลยแต่ว่ามันไปฉลับกองหลังครับนี่ครับ นี่ครับไปฉลับนะฮะโอ้โหก็ช่วยไม่ได้นะครับไปโดนหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ ไปโดนหลังหมายเลขสิบเจ็ดแล้วทำเข้าประตูไปแต่ว่าสกอร์น่าจะขึ้นเป็นของบูโน่นะครับ นี่ครับยิงฉลับครับนี่ครับไปโดนหลังนิดเดียวแล้วบอลเปลี่ยนทางครับก็ช่วยไม่ได้ครับ ก็ผลประโยชน์ก็ตกของจำเลยครับ
Manchester United take a two-goal lead and they are
สามศูนย์ไปเลย โอ้โหนำขาดเลย ครับ
out of sight.
โอ้นี่โอกาสขึ้นจ่าฝูงนี่มีสูงเลยต้องไปลุ้นคู่บาเยิร์นก่อนนะครับ
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition completely stunned.
ถ้าบาเยิร์น แพ้หรือเสมอเราขึ้นจ่าฝูงเลยนะครับคือจะกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งครับกลางฤดูกาลพอดี
I'm not sure they Crossfield ball.
เมื่อตอนต้นฤดูกาลเนี่ยผมบอกคือผมชนะสามเกมติดผมอยู่จ่าฝูงมาแล้วครับแต่ว่า ก็มาแพ้เสมอรัวๆเหมือนกันครับ แพ้ไปหลายเกมเลยครับ ตอนนั้นถอดใจแล้วว่าจะไม่เล่นต่อแล้วตอนนั้นอะผมผมเขียนหน้าปกคลิปเลยเอ้ยผมเขียนบอกเลยว่าถ้าเกิดหน้าถัดไปผมแพ้ผมจะไม่เล่นแล้วนะครับก็คือเหมือนโดนปลดออกอะไรเงี้ยแต่แม่งศึกชนะเฉยเลยเอาแล้วครับเซสโก้เซสโก้เปิดมาโอ้โห โดนครับ
Loose ball.
โอ้โหโดน ไม่ฟาวด้วยครับแม่ กรรมการก็สุดๆเลยเปิดกันก่อนครับแล้วโขกอีกแล้วครับแล้วยิงหมาตลาอุย
G. Hit!
เอาละครับจังหวะนี้บุกแหลกครับแล้วครึ่งแรกเหลืออยู่ลาเยอะด้วยครับ อุ้ยถ้าถล่มนี่อินเตอร์นี่แบบผมไม่เคยยิงใครได้เยอะเลยนะครับอ้าวโดนแล้วครับหลุดแล้ว
Acerbi.
And it's got through.
เลาตาโร่ครับ อันนี้ไม่ใช่ลิซันโดนะ อันนี้เลาตาโร่มาร์ติเนส ไมนูอุ้ยแรงเกินครับ เกือบแล้ว เกือบโดนใบเหลืองง่ายๆ เอ้ย โดนเลย โอ้โห นี่โอกาสแรกของอินเตอร์ครับ โอ้โห
Uh, it was a first touch to die for, and he set him up beautifully.
แต่ ยิงจากยิงไกลลูก นี้ครับเกือบไปเหมือนกันครับ ยิงดีแล้วนะครับ แต่ว่า super save ได้ครับ เตะมุมครับของอินเตอร์มิลานครับ คอฮาลูคูจะเป็นคนเตะมุมครับ เตะมุมแรกของอินเตอร์ด้วยนะครับ นาทีสุดท้ายพอดีแล้วเปิดโค้งๆเข้ามา โอ้โห ได้โค้ง super save ครับ <laughs> เซฟบ้างครับ งาน โอ้โห มางานชุกช่วงท้ายครึ่งแรกครับ เซฟบ้าง เซฟบ้าง แล้วสวนกลับครับ เอาละครับ มีโอกาสมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้ประตูเพิ่มหรือเปล่า เบนจามินเซสโก เบนจามินเซสโก โอ้ย เอาละครับ ยังต่อครับ เตะมุมครับ จังหวะนี้
What a chance. What a chance.
เซสโก้นี่ยิงอัดเข้าเสาแรกเลยครับ ดูครับ เอมโม แล้วเซสโก้ซัดด้วยซ้าย อื้อหือ ยานซอมเมอร์นี่ ผมว่ายานซอมเมอร์ในงานหนักกว่าเราเยอะนะครับ
Possibly the last play of the half.
บูโน่เปิดโค้งเข้ามาแล้ว โอ้โห โอ้โห เบาเกินครับ อ่ะ จบครึ่งแรกครับ สกอร์น่า พอใจครับ
There's great defensive pressure to give him less manoeuvring.
สาม ศูนย์ แต่ครึ่งหลังเนี่ยทุกคน คนที่เข้ามาดูที่หลังจะไม่เคยรู้นะว่า ผมให้มันเปลี่ยนตัวเองนะครับ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่ามันจะเปลี่ยนใครลงมาบ้างนี่ครับ โอกาสยิงถึง สิบสอง ครั้งนะครับ เข้ากรอบไป แปด ติดเซฟไป หก นะครับ ส่วนลูกที่ฉลับหลังมันไม่นับไง เอาล่ะ ยานซอมเมอร์นี่เซฟเยอะนะ
Truly summed up
หรือว่า ผมยิงกากเองวะ ผมว่าผมยิงไม่ค่อยดีมากกว่า
Peter, but feel free to forget
เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าครึ่งหลังมันจะเปลี่ยนใครออกครับ <laughs> ตัวดีเปลี่ยนเข้า
spectacular turnaround. United have established themselves in a position of absolute supremacy.
เอ้ย ตัว ตัวดีเปลี่ยนออกตัวกระจอกเปลี่ยนเข้า ผมก็อย่างเซ็งอ่ะ เอาละครับ ลูกชอ
forty-five minutes.
ก่อนที่จะเปลี่ยนออก ขออีกสักลูกเถอะ อื้อหือ หม่งอะไรวะน่ะ ไม่ได้แม่นเลย เอาละครับ มาซาอุย มาซาอุย กระแทก กระแทกเบียด อื้อหือ เอาละครับ แย่งมาได้ แล้วคืนมา ไมนู ไหลมา ปึ๊บ แทงมา อุ้ย เรียบร้อยครับ สี่ศูนย์
It's in!
เรียบร้อยครับ โอ้โห เบนจามิน เซตโก้ แฮตทริกครับ โอ้โห
Longer in doubt.
กอดใครวะน่ะ
It's just about how many?
โอ้โห แฮตทริกครับ โอ้โห
An act of charity
เราไป ยิงใส่ที่ซานซีโร่ด้วยนะครับ คือผมก็นึกว่าเกมนี้มันยากมากนะ เพราะว่าเราไปเยือนเขานะ
today at the office for him. Well, he's the
แต่พอมันได้ประตูเร็วอะ
player on the pitch.
ผมว่ามันลวนเลย ผมว่าแผงหลังของอินเตอร์มันลวนนะ
Front row. What a player.
แล้วดูนี่ครับ ผมก็จ่ายอย่างเดียวเนี่ย จังหวะแตะลูกนี้มันพลาดเองนะ เบอร์สิบหกอะ ผมจำชื่อไม่ได้ เบอร์สิบหกมันถลำไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณดูอีกทีนะครับ นี่ครับ เบอร์สิบหกมันถลำไปแล้วนะครับ คือจังหวะที่เซสโก้มันแตะยาวมาเนี่ยครับ เนี่ย แล้วเบอร์สิบหกมันถลำไปเห็นไหม แล้วมันกลับมาก็ไม่ทันแล้วครับ ยานซอมเมอร์ก็ไม่ไหวเพราะว่ามันใกล้เกินครับ สี่ต่อศูนย์ ครับ แฮตทริกของเบนจามินเซสโก้ครับ คุณจะเปลี่ยนเซสโก้ออกก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ เอ ไอ เพราะว่าเซสโก้แฮตทริกไปแล้วครับ ตัวสำรองกองหน้าก็จะมีเซ็กซี่นะครับเฮ้ยโดนเลย เลาตาโร่โอ้โห อด clean sheet เลย มัวแต่แพร่มครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่เลาตาโร่มาติเนส
Wonderfully done.
สวยๆลูกนี้สวยครับต้องต้องชมนิดนึง
Well, most of those go high and wide because of their difficulty.
เขา assist จังหวะเดียวไม่ล้ำหน้าอูมาสลาอุยครับ
He does it every.
ยืนตำแหน่งพลาด คนสุดท้ายพอดีแล้วมาคิทยานครับลงมาแทนเซเลฟสกี้ครับลงมาเล่นเป็นปีกขวานะครับ มาคิทยาน อ่าครับสี่ต่อหนึ่ง
Inter Milan playing for pride here.
ไม่เป็นไร
The match surely be over.
น่าจะมี ประตู มากมากกว่านี้นะเหมือนจะมีมากกว่านี้ <laughs> คิดว่าคิดว่า
Come up
ไม่เราก็เขาอ่ะ
Uh, was too timid to make it through the defence.
เอาละครับ ปาราซี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานเข้าแล้วโอ้โหนี่ไงนี่ไง
Unusual.
นี่ไงระวังให้ดีนะครับไหลมาไมนู
Timely intervention.
สวยบูโน่
It was on the back foot.
บูโน่ ไหลมาโอ้โหเบาเกินครับเมสันเมาส์
Tries
ยานซอมเมอร์ สวยเอมโบโม
Bueno.
เอมโบโมปั่นโค้งโอ้โหเบาเกินไปครับมันไกลมากนะเกือบสี่สิบหลา อ่ะไม่เป็นไร แล้วผมนึกว่าประตูจะออกมาไกลด้วยไม่ออกนะจังหวะนี้
Stefan de Vrij.
คือผมไม่เห็นเรดาร์ไงผมก็กะไม่ถูกแต่ผมก็ลอง
Well positioned to make
อ่าจินตนาการเอานะครับเพราะว่าเรดาร์ตัวผู้เล่นมันหายไปมันจะมองไม่เห็น
Fernandes.
เวลายิงไกลยิงอะไรเงี้ยจ่ายไกลเอ้ยโดนแล้วครับ งานเข้าอีกแล้วโอ้โหยังดีครับ
It's a long and out to safety.
สกัดสุดท้าย <laughs> เป็นมาร์ติเนสช่วยไว้
Out for a throw.
ไม่นั้นอย่าโดนยกเหมือนลูกเมื่อกี้อีก
So here comes a substitution.
อ่ะแล้วเปลี่ยนตัวครับเอาเจ้าหนู เลซี่ลงมาครับแทนเอมโบโม แล้วก็ดาโลลงมาอีกแล้วครับ จะลงอะไรนักหนาวะดาโลเอายังไงครับฟาวด้วยครับ ดาโลมาแทนใครครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ชอก็ยังอยู่นะมาร์ติเนสก็ยังอยู่ ดาโลน่าจะมาแทนมาสลาอุยนะครับตามตำแหน่งนะ มันเปลี่ยนมันเองนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะ เซเลนสกี้ อ๋อมาคิทยามาเล่นตรงกลางนะครับเซเลนสกี้ยังอยู่นะ
And now they can launch a counter.
ครึ่งหลังเราก็ drop ลงเยอะนะครับเพราะเรานำแล้วไง เฮ้ยทะลุแล้วแทง เฮนริกมาคิทยานเจอกับดาโลโอ้โหสวยครับ ล็อกไว้ก่อนยังไม่จ่าย
Bruno Fernandes
แทงมาลูกนี้เมสันเมาส์เอาล้มไปเองใครลุกก่อนโอ้โห
already in the game.
เดอะฟลาย เดอะฟลายถึงก่อนส่งให้ซอมเมอร์ โอ้โหแล้วมาคิทยานถึงด้วยครับไปเองครับมาคิทยานเฮนริสเอ้าอ้ามีสะดุดนิดนึงเล่นต่อดาโล
Distance on that.
ฟาเรซี่โอ้ยล้มไปแล้วครับผู้ตัดสินเป่าเลยครับจังหวะนี้โยโรน่าจะเป็นเหลืองครับ น่าจะเหลืองนะ เรียบร้อยตามระเบียบ
Knew it was coming.
ฟาวหน้ากรอบด้วย
Well, the protest continues, but in the end, they are defending the indefensible.
แต่ว่าฟรีคิกมันไม่ได้น่ากลัว มากครับพาลูกูเราลองด้วยกันเผื่อเผื่อเขายิงขึ้นมาเว้ย โอ้ยิงว่ะเฮ้ยหูยดีกระโดดทันนะฮะ กดสี่เหลี่ยม X นะครับกระโดดไอ้สี่เหลี่ยม O นะฮะ ตามปุ่มเลยเมื่อกี้แม็กควายลงมาปะ เหมือนแม็กควายจะลงมา แทนใครวะ
Comes under pressure and it's come loose.
เดี๋ยวก่อนนะ ครับ แล้วแม็กควายมาแทนใครอ่ะ <laughs> เอ้ยแม็กควายลงมาจริงด้วยครับแทนชอปะ
Zielinski.
โอเคแทนชอก็ได้
Bruno Fernandes.
เอ้าจ่ายเสียเองเฮ้ย โอ้โหเกือบ เมสันเมาส์มาแล้วครับบูโน่เรายกมาแล้วจังหวะนี้ ลาซี่ครับ แหมใครก็ไม่รู้แล้วผมก็
Gets it upfield.
พวกผู้เล่นดาวรุ่งผมไม่เคยใช้เลยแต่ว่า เอ ไอ มันเปลี่ยนมาเองอะ ไซเลนสกี้เฮ้ยยิงเลยโอ้โห เกือบเกือบเกือบ ดีดีลูกนี้เขาจ่ายดีนะครับแต่ว่าหลังเรามันรั่วเอง
Sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
จังหวะสุดท้าย ครับดาโร่ครับ <laughs> ยืนห่าง ดาโร่มันยืนห่างอ่ะ
Manchester United making another change here.
เกือบ ไปครับ อุคาเต้ลงมาแทนไมนู
Just think that's really good management, introducing one of his younger players when the pressure's
ครับคนสุดท้ายโควต้าที่ห้า โอกาสยิงสิบห้าครั้งครับของแมนยูไนเต็ด
allowing him some valuable, easy on-field experience time.
มงมา โอ้โหไม่ได้เปรียบเลยครับอาคัน ชี
Got it back as soon as they gave it away.
เฮนริกมากิตยาน
Inter Milan keep the ball, but
เอาละครับจังหวะ นี้ตัดได้ ปึ๊บไหลมา
do anything meaningful with it.
แล้วอื้อหือลาซี่
And back to base.
ยานซอมเมอร์ยกมา
Keeper sends it forward.
อูกาเต้ โอ้ไหลมาไม่ค่อยดีครับ
It out.
เบนจามินเซสโก้ครับอาชาบี้ เหลือเวลาอีกเยอะเลยครับ น่าจะเกือบสิบห้านาทีได้
Akanji. Across the field it goes.
อินเตอร์ก็ ยังตามหลังเราอยู่ครับหนึ่งต่อสี่
Arnautovic.
เอา ครึ่งหลังเราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะตัวสำรองแหละที่ผมบอกครึ่งหลังเราจะรวนๆนิดนึงเพราะตัวสำรองเลย
It's Mkhitaryan. Now it's Arnold.
เอาละครับได้สวนบ้าง
Says the referee. And here's the chance to counter.
แทงมาโอ้โหแล้วยังไงต่อ ลาซี่เจ้าหนูดาวรุ่งเอาได้บอลด้วยครับ
Met it pass.
แล้ว
Real danger.
ชิปเลยโอ้ ชิปจริงๆเลยแม่งเอ้ย <laughs> ลูกชิปนี่เล่นยากนะครับผมก็ไม่ค่อยเซียนลูกชิปเท่าไหร่ ชอบยิงปั่นโค้งมากกว่า ต้องไปฝึกลูกชิปเพิ่มมาละ หายตลอดครับ
De Ligt
เซ็งเลย อ้าวอ้าวอ้าว
is going to
ฟาวครับ
one.
ครึ่งหลังผมก็ drop ไปเยอะนะครับ เพราะว่าตัวสำรองเลยอ้าวจะมีงัดกันซะแล้วครับมาคิต
This is a potential flashpoint. The referee has his hands full.
ยานกับ ใครอะเดอริกเหรอ โอ้โหแต่เดอริกก็เล่นน่าเกลียดเกินนะ <laughs> ไปสอกใส่ อ้าวคุณย่าลงมาแทนบูโน่ครับอ้าวยังมีโควต้าหนึ่งคนเหรอผมนึกว่าเปลี่ยนครบห้าแล้วนะครับ
Away from immediate danger.
นิโก้บาเลล่า
Gorgeous control there.
บาเลล่าเอาช้าแล้วครับบาเล
Brushed off the ball there.
ล่า แล้วยกแล้วครับเบนจามิน
Direct.
ความเร็วอย่างเดียวแล้วตอนนี้
Were asked. He's given the answers.
ยานซอมเมอร์ เอ้า
That is as far as they're going to go.
นี่ล่ะล่วงไปสิล่วงไปสิเปิดโหมด
Good challenge.
เปิดโหมด
He just stood firm.
เปิดโหมดโหด <laughs> พูดไม่ถูก อ้าวเรียบร้อยเลยครับ ทุ่มมาอย่างนี้
Poor throw that, kicked off with
อ้าว
relative ease.
มาร์ติเนสพลาดเองครับ
Calhanoglu tries to switch the play.
อ้าวดาโลช่วยหน่อยเว้ย ปาเตซี่ เตะแม่งเลยครับแหมฟาวอีกแล้วครับฟรีคิกของอินเตอร์มิลานครับ
The referee's awarded a free kick.
คอฮันลูคู สี่ต่อหนึ่งครับสกอร์ยังโอเคอยู่ครับ ครึ่งหลังได้มาหนึ่งประตูเนาะ เอาละนะครับไปต่อเลยครับจังหวะนี้แล้วยกแล้วครับไปติด นิดเดียว เหลือประมาณ ห้า นาทีครับ จะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับทั้งสองทีม เอ้าจังหวะนี้มาทิอุสคุนย่า
Brushed off the ball there.
เอ้า เมสันเมาโอ้ยนอกเกมครับ เมสันเมาโอ้โห เหลืองเลย น่าจะไม่พลาดครับ เหลืองหรือแดง น่าจะเหลืองเฉยๆละ เล่นนอกเกมไปหน่อย เอ้าไม่ฟาวด้วย เอาแซดี้ลงมาครับ เอ้ยมีโดนเหลืองด้วย <laughs> มือสินลืมควักใบครับ
Seven.
เสียบอย่างนี้ไม่โดนเหลืองได้ไง ใช่ไหม
Zielinski.
เรายังแปลกใจ แล้วอ่าแล้วครับ จังหวะนี้อ่าแล้วครับ ได้สวนบ้าง แทงมา โอ้โห ไม่ผ่านนะครับ
It's Mkhitaryan.
เอา
Mkhitaryan.
เย้ย เปิดมาครับลูกนี้นาทีสุดท้าย
Goes long. He's had a quick look inside.
ล็อกมา อุ้ยไม่ออกด้วยครับอ่าแล้วเล่นต่อครับ
The crowd clearly like what they just saw.
แทงมา
Some real no-nonsense defending.
โดนครับ โดนครับ โอ้โห เจ็บหรือเปล่าครับ ระวังให้ดีแล้วเหลืองอีกแล้วครับ
He's fouled him there.
บาเลบ้า ไอ้บาเลล่าครับ
The referee has shown him a yellow card.
โอ้โหโหดจริง บอลมันโดนนำนั่นแหละ บาเลล่าฟาวนะครับ ไปเหลือง
Martinez.
เราจ่ายมา เอ้าฟาวอีก
He certainly caught him there.
แล้วเอ้าผมฟาวเหรอเนี่ย
It's a free kick.
ผมเป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอวะ <laughs> อะไรของมันเนี่ย อูกาเต้ ไม่ใช่อูกาเต้ครับ เป็นมาร์ติเนส กับมาร์ติเนสเจอกัน ดีมาโคครับ ลงมาแทนนิโกบาเลล่า เราฟาวเยอะมากเลย เขาหาว่าเราเล่นแรงเหรอ
Mount.
เอาละครับ ทดสี่นาที เม สันเมาส์วิ่งช้ามากเลย
Progress is made on the ball.
อะเมสันเมาส์
Where to next?
จุ๊บ โอ้โห ยังช้า ไปแล้วครับ ทางซ้าย
Through.
แฮร์รี่แม็กควาย เปิดมา โอ้โห
Placed it clear.
<laughs> คนที่เปิดเป็นแฮร์รี่แม็กควาย คิดด้วยกัน โอ้โห เอาละครับ
Arnautovic.
ยูไนเต็ด กำลังจะเก็บสามคะแนนแล้วลุ้นขึ้นจ่าฝูงครับ
Acerbi.
ต้องดูผลของบาเยิร์นนะครับ ยังไงดี จังหวะ นี้
De Vrij.
ท้ายแล้วครับ โอ้ย ยังไงล้มไปแล้ว เอาละครับ ชนะครับ โอ้โห สี่ต่อหนึ่งครับ
The referee has
มาแล้วครับ โอ้โห นี่ถือบอลกลับบ้านเลยครับ เซสโก้สาม
the dominant side, almost the only side.
ประตู แฮตทริก ครับวันนี้ โอกาสยิงค่อนข้างเยอะนะครับ สิบหก ครั้ง เข้ากรอบ สิบเอ็ด ยาซอมเมอร์เซฟไป แปด ครั้งครับ สิบจุดศูนย์ ครับ
What we've witnessed.
เอาละครับมาดูเกมผลคู่อื่นกัน บาเยิร์น บาเยิร์น อยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นครับ เชลซีแพ้เบนฟิก้า ศูนย์หนึ่ง ครับ เอซีมิลานก็ชนะเฟเนเช่ หนึ่งศูนย์ ครับ แอตเลติโกมาดริดชนะยูเวนตุส หนึ่งศูนย์ กาลาซายแพ้บาร์ซ่า ศูนย์หนึ่ง แล้ว อาเยิร์นเสมอครับ โอ้โห เอ้าเราก็นำมาดิ อาร์เซนอลชนะเลเวอร์คูเซ่น หนึ่งศูนย์ ครับ อาแจ็กชนะเปแอสเช สี่ศูนย์ มาดริดแพ้ดอร์ทมุนด์ ศูนย์สี่ แล้วก็ลิเวอร์พูลเสมอแมนซิตี้ครับ แล้วคะแนนจ่าฝูงครับ โอ้โห สามสิบ คะแนนเท่ากัน สาม ทีมครับ แต่ว่าประตูที่เสียเราบวก สิบสี่ แล้วเราเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดนะฮะ สามสิบห้า ประตูครับ นี่ครับเราไปพลาดเสมอ หก แพ้ สาม ช่วงต้นเกมนะครับ ช่วงแบบต้นฤดูกาลนะ ก็โอเค กลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งช่วงกลางฤดูกาลพอดีครับ อันดับสุดท้ายเนี่ยเป็นอาแจ็กนะครับ อาร์เซนอล แล้วก็ยูเวนตุสนะฮะ อยู่หลังท้ายเลยครับ ก็นี่ก็เป็นผลบทสรุปของกลางสัปดาห์นะครับ อ่า กลางฤดูกาลนะครับ ของบอลซุปเปอร์ลีกของแมนยูครับ โอเค เกมหน้าเราเจอใครครับ นัดที่ สิบแปด เจอกับแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับสามนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ